ครับ คลิปนี้มาเบิ่งวิธีทำการทำดอกไม้จากใบเตยครับนี่ ใส่แจกันครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ การเฮ็ดดอกไม้จากใบเตยเด้อครับนี่ อันนี้เฮ็ดดอกจูมครับนี่ นี่เดี๋ยววิธีเฮ็ดนี่เฮ็ดตามตัวอย่างนี่เลยครับเด้อ นี่ก็หักขึ้นหักลงครับใบเตยครับนี่ นี่ครับเป็นดอกจูมนะครับนี่เป็นดอกจูมนะครับนี่ นี่เอาด้ายเคี่ยนครับไว้ครับนี่กันมัน ว่าเสร็จแล้วครับดอกหนึ่งครับนี่ เฮ็ดบ่ยากจักเม็ดเด้ครับนี่ แต่ว่าก็ต้อง ใส่ใจครับตัวนี้ นี่ครับหักขึ้นหักลงเราจะเฮาก็พันไปเรื่อยๆครับพันเขาห่อเข้าไปเรื่อยครับนี่ นี่เฮ็ดดอกจูมมันครับนี่ แค่ใส่แค่ใบเดียวเลยครับนี่เฮ็ดดอกจูมก็ใส่ใบเดียวครับนี่ ใบเตยแค่ใบเดียวเขาใบเดียวครับ ครับนี่ก็ได้รัดไว้ครับ กันมันคายกันมันขี้ออกครับนี่ ไว้ใส่แจกันครับนี่ นี่ครับการพันดอกบานนี่ครับนี่ ดอกไม้ดอกบานเฮ็ดดอกจุ่มนี่เฮ็ดดอกบานครับนี่ นี่ก็หักไปเรื่อยๆครับนี่ อันนี้อาจจะใส่ใบเตยสองใบมันนี่ครับนี่เฮ็ดใบ ดอกบานครับนี่ เฮ็ดตามวิธีเลยครับนี่พันไปเรื่อยๆครับนี่ ใบที่สองต่อกันครับนี่ ใส่สองใบครับดอกบานต้องใส่สองใบมัน ใส่หลายก็ดอกจูมครับดอกจูมใส่บ่หลายครับนี่ เป็นว่าเรียบร้อยครับแม็กเย็บไว้ครับการมันขี้ครับ นี่ดอกบานนะครับดอกบานครับนี่ มาประกอบกันครับบานนี่ ใบเตยล้วนๆครับนี่ ดอกไม้แจกันครับนี่ นี่สั้นดอกจูมครับข้างบนครับนี่ ใช้ด้ายรัดไว้ครับนี่ ด้ายหรือแม็กก็ได้นะครับ เย็บไว้ครับนี่ อันนี้ชั้นแรกครับนี่ ดอกจูมนี่ใส่ดอกบานครับ ชั้นที่สองครับนี่ ได้รับความอนุเคราะห์ในการถ่ายทำจากกลุ่มแม่บ้านบ้านหนองผือครับ นี่ก็รัดไว้คือกันครับนี่ ดอกบานแล้วก็เอาด้ายรัดไว้ครับ ครับ ติดเกสรด้วยเกสรพลาสติกครับนี่ เกสรดอกไม้ด้วยเป็นพลาสติกครับนี่ คันบ่ใส่พลาสติกก็ใส่ดอกพุดก็ได้ครับนี่ ดอกจูมมันครับนี่ ทำมาทำเกสรครับ เกิดความสวยงามครับ นี่เป็นงานฝีมือนะครับเด้อ นี่เขาก็ ตีนมันก็ห่อด้วยใบเตยครับนี่ ปกปิดไว้ครับนี่ บังอายครับข้างล่างครับนี่ เคี่ยนเคี่ยนครับ เอาใบเตยมาเคี่ยนลงไปครับนี่ ใส่แม็กเย็บครับ อันต่อใบมันครับ นี่ก็พันลงไปเรื่อยๆครับนี่ แม็กเย็บไว้ครับ สุดท้ายครับนี่ เป็นอันว่าเสร็จครับนี่ ไว้จะเตรียมใส่แจกันครับนี่